ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Project Zomboid ในตอนที่ ห้า นะฮะ ก็จากในตอนที่แล้วนะครับ เราไปฟาร์มอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็อย่างที่ได้ plan ไว้ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปไกลกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โดยสถานที่ที่ผมจะไปนะฮะ น่าจะเป็นด้านล่างตรงนี้ building สีม่วงริมถนนสามแยก สอง อันตรงนี้นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ฝั่งซ้ายบนเนี่ยคือสถานีตำรวจ แล้วก็ฝั่งขวาล่างเนี่ยคือสถานีดับเพลิงนะครับ ซึ่งมันน่าจะเต็มไปด้วยอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ที่ดีมากมายนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะไปฟาร์มกัน เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวก่อน ในตัวผมมีของกิน มีเนื้อตากแห้งอยู่ แล้วก็เดี๋ยวผมทำของกินไปด้วยเลยดีกว่า เป็นพวกของดิบที่เราเอามานะฮะ เดี๋ยวผมเอาไปต้ม เออ เอาไปย่าง เอาไปนึ่ง เอาไปอุ่น ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาไปให้หมด ตั้งค่าเตาไว้สัก สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เปิดไว้สัก ยี่สิบ นาที ใส่ของลงไปเลยฮะ โอเค เปิดเตา จะเห็นได้ว่าถ้าของที่แช่แข็งนะ มันจะขึ้นว่าเวลาแช่แข็ง แล้วเวลาแช่แข็งก็จะลดลงเรื่อยๆ แล้วพอมันหายแข็งปุ๊บ มันก็จะค่อยๆสุกนะฮะ ในขณะที่ไก่มันไม่ได้แข็งอยู่ เพราะงั้นมันจะขึ้นว่ากำลังทำอาหารนะครับผม ไก่กำลังจะสุก ระหว่างที่เรารอนะฮะ ก็ลงไปดูด้านล่างดีกว่าว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่า โอเค ตรงนี้เรามีทีวีบังอยู่นะฮะ เราจะไม่เคลื่อนย้ายเขาออกมา เราจะปีนลง วันนี้หิมะตกด้วย เอาว่ะ เหมาะแก่การฟาร์ม ปั๊มของเราโล่งๆเลย เดี๋ยวผมเช็ครถก่อนละกัน ผมน่าจะต้องเอารถที่สภาพดีที่สุดไปนะฮะ สามคันนี้ เดี๋ยวเช็คเรียงคันเลย เริ่มที่คันกลาง สภาพรถ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยรวมเครื่องยนต์ ห้าสิบหก แบตเตอรี่ สามสิบ แล้วรถกระบะล่ะ รถกระบะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดูดีทีเดียว เครื่องยนต์ ห้าสิบแปด แบตเตอรี่ สี่สิบหก ส่วนรถคันใหม่นะฮะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ สามสิบแปด แบตเตอรี่ ยี่สิบห้า ผมไม่ค่อยอยากเอารถคันใหม่ไปเท่าไหร่ ที่ผมดูเครื่องยนต์กับดูเปอร์เซ็นต์ของแบตนะฮะ เพราะว่าสองอันนี้มันเป็นเอ่อชิ้นส่วนของรถยนต์ที่มันทำให้รถทำงานได้นะฮะ คือสมมติว่าเครื่องยนต์มันเหลือน้อยเนี่ย มันมีโอกาสที่รถจะดับไปเองเลยแล้วมันจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันได้ ซึ่งเราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะไปดีกว่า เมื่อกี้มันมีสภาพเครื่องแล้วก็สภาพแบตที่ดีที่สุดนะฮะ คือถ้าเครื่องพังเนี่ยก็สตาร์ทไม่ติด แบตหมดก็สตาร์ทไม่ติดเช่นกันนะครับ ส่วนกระจงกระจกอะไรพวกนี้มันยังโอเคอยู่ เราไม่ต้องไปสนใจมาก แล้วก็ตอนนี้เอาไก่ไหม้ไปแล้วฮะ ไม่ ผมปิดปิดปิด ผมลืมดูไก่ ไก่มันไหม้อะ ไก่ไหม้ในขณะที่เบคอนยังไม่สุกเลยฮะ เออ ไก่ไหม้ก็เอามา ไก่ไหม้เราก็จะเอาไปอยู่ดี ตีห้าสี่สิบ ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ซอมบี้น่าจะยังไม่ตื่นหรอกมั้ง อะไรวะเนี่ย ไปไปไป สตาร์ทรถเลยน้ำมันเต็มถัง ไปฮะ ออกเดินทาง เปิดไฟหน้าด้วย งูเออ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 ซิ่งซิ่งเลย ซิ่งซิ่งเลย เมืองนี้เมืองเล็กนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันแป๊บเดียวก็ถึงละ โอเค ซอมบี้เต็มถนนเลยฮะ ชนไป สองสามตัว ขับไปจนสุดถนนเลยนะครับ มันเป็นสามแยกอยู่แล้ว นี่ฮะ ถึงแล้ว โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะ ซอมบี้เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ผมต้องเคลียร์ยังไงหมดวะเนี่ย ผมน่าจะต้องเอารถขับปาดเขานะฮะ เดี๋ยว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 ถอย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 โอเค มา ลากมารวมได้ไหม ลากมารวม มีซอมบี้นักดับเพลิงด้วยฮะ ชนเลยแล้วกัน ขับมา เออ ชน เออ ขับชนไป ค่อยๆลาก ค่อยๆเล่น ใจเย็นๆ ขับชนไป ฟาด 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 ลากมา ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่มั้ง ไม่เยอะ โอ้โห เยอะอยู่ โห มารอบด้าน เยอะอยู่ แต่เราเชื่อมั่นในสภาพรถที่เราเช็คมา ผมจะเคลียร์ไหวปะวะเนี่ย แม่งเอ้ย หรือว่าผมจะทำเทคนิคเดิมคือการค่อยๆลาก ค่อยๆลากกองใหญ่ แล้วก็ขับเขาไปทิ้งไว้ที่อื่น แบบว่าขับช้าๆลากเขาออกไปจากที่นี่นะฮะ ได้ได้งั้นผมบีบแตรเลยแล้วกัน บีบแตรเรียกมารวมกันตรงนี้ก่อน จุดนัดพบ บีบแตรรัวๆ มา ปีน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  มานี่มานี่มานี่เด็กๆ ค่อยๆขยับมา โอเค บีบมาฮะ ค่อยๆจิ้ม ค่อยๆจิ้ม ไอหมอนี่มันเดินขวางทำไมอ่ะ มันเดินตามดีๆดิ แฟนคลับเยอะจะจัดจังหวะนี้ อยากได้ลายเซ็นก็ไม่บอก มามามาค่อยๆค่อยๆ บีบแตรปิ้นปิ้นมาฮะ ตัวผมตกใจมากตอนนี้ ความแม่นยำและทัศนวิสัยลดลงอย่างมาก เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร ในเกมตกใจตัวจริงไม่ตกใจนะฮะ ชิล แล้วก็ตอนนี้เริ่มวิตกกังวลน่าจะเป็นเพราะว่าอยากสูบบุหรี่ แต่ผมกดสูบบุหรี่ในรถเลยได้ไหม สูบได้ เกมนี้มัน multitasking ได้นะฮะ สูบบุหรี่ในรถเพื่อให้หายวิตกกังวล โอเค มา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  โอ้โห เต็มเมืองไปหมดเลยฮะ ซอมบี้ มา เราเลยตรงนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะสลัดเขาหลุดที่แยกนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาเขามาเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ ทั้งกองเลยแล้วกัน มามามา เดินตามมาเพียบเลยฮะ ซอมบี้เยอะจะจัด frame rate ตก โอ้โห อ่า เข้ามาซอกนี้ เข้ามาซอกนี้ บีบแตรเรียกมานะฮะ ยังคงเรียกอย่างต่อเนื่อง เข้ามา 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 ปีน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  เดี๋ยวผมวนรถอีกรอบนึงก่อน ไปเก็บตกซอมบี้ที่มันอยู่หลังๆก่อน ลากรวมให้ครบกอง วนมาม้วนมากองนี้ม้วนมาม้วนมาเดี๋ยวเราจะสลัดเขาหลุดแถวนี้นะฮะ เราจะซิ่งแบบรวดเดียวม้วนเดียวจบเดี๋ยวผมจอดรอเลย ซอมบี้น่าจะไม่มาทุบกระจก มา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 ปิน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 เยอะยังเยอะยังตรงนี้ เยอะยังเยอะยัง เข้ามาเข้ามานี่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 โอเค ไปแล้วนะ โอ้ตามถนนเส้นนี้มานะฮะมันน่าจะออกจากตรงนั้นได้แล้วก็เราจะวนไปแล้วซิ่งหนี มาเส้นนี้ เดี๋ยวมาทางนี้ ถูกต้อง นี่คือเส้นทางที่ถูกต้องใช่หรือไม่จะไปโผล่ตรง นี่ไงล่ะสถานีตำรวจแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ เรากลับมาที่สถานีดับเพลิงนะฮะที่ซึ่งก็ยังมีซอมบี้เยอะอยู่ดีนี่หว่ามันไปไม่หมดอ่ะเนี่ยซอมบี้นักดับเพลิงเพียบเลยฮะงั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์สดเลยแล้วกันเราน่าจะพอไหวอยู่เดี๋ยวผมปาด ปาดเครปไปได้ทั้งวันนะอย่างเงี้ยบอกเลยมาซอมบี้นักดับเพลิงเหรอไม่มีเพลิงให้ดับแล้วจังหวะนี้อยากดับเพลิงไปอยู่นู่น เอ็น เจ ซี ที่นี่ไม่มีไฟ ที่นี่มีแต่ล้อรถไปลงไปนอนคุยกับล้อรถป้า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 มา ได้ทั้งวันเลยอย่างเงี้ยได้ทั้งวันเลยโอเคกระจกหน้ารถผมแตกแล้วเฮ้ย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  รถคว่ำโอ้โห ฟิสิกส์ศพมันกองเยอะเกินรถคว่ำรถคว่ำ มามาผมลงรถผมลงรถแล้วพร้อมพร้อมที่จะเฮ้ย ล้อรถผมหายไปไหนอะเดี๋ยวก่อนล้อรถแตกเหรอไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตอนนี้เราหิวข้าวหม่ำเนื้อตากแห้งก่อนโอเคโอเคมาไล่ฟาดเข้าไปทีละตัวนะฮะตรงนี้น่าจะไม่เยอะละ พอสู้ได้อยู่ มามาตรงนี้ไม่เยอะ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 เลยอย่าโดนกัดนะอย่าโดนกัดนะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่อย่าโดนกัดเฮ้ยมีตัวคานมาเฮ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยหมา หมา ชิวชิวอยู่ one hit one kill เออไอตัวคานโคตรน่ากลัวเลยฮะไม่อยากเดินเข้าไปใกล้เลยบางจังหวะที่ถ้าผมตีไม่โดนนะมันจะกัดผมอะดิแล้วมันมีสองตัวด้วยอะ เออปล่อยมันคานไปแล้วกันถ้างั้น ไปแล้ววิ่งไป สถานีดับเพลิงดีกว่าโอเค ยังไม่หมดฮะแต่น้อยมาก เคลียร์สบายๆฟาดให้ล้มแล้วก็ฟาดอีกทีตรงนี้มีกองศพเป็นล้านเลยฮะเดี๋ยวเรามารู้ที่หลังแล้วกันขอเข้าไปดูของข้างในก่อนน่าจะมีของดีโคตรโคตรหมาหมาหมาโอเคหมอกจางแล้วฮะเมื่อกี้หมอกลงหมอกจางแล้วตอนนี้หมอกจางก็มาตีกันต่อ หืมเสื้อม่วงสวยโคตรเสื้อม่วงสวยโคตรขอขอได้ไหม ขอได้ไหมหืม หืม ไม่เท่าไหร่นี่หว่าซอมบี้อะไรวะเนี่ยง่ายเกินไอ้สองตัวนี้ยังคานตามมาอยู่เลยฮะ งั้นผมจะเล็งมุมกระทืบมันดีแล้วกันอืมตัวนี้กระทืบกระทืบหัวตัวนี้กระทืบโอเคสิ่งที่น่าสนใจคือนี่ฮะกางเกงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่อยู่ในซอมบี้นักดับเพลิงต่างๆผมจะใส่เลยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นกางเกงที่ดีนะฮะมันบวก defense แล้วก็นู่นนี่นั่นเยอะมากโอเคแล้วก็เราเข้าเลยฮะ สถานีดับเพลิงสถานที่เรา plan มาอย่างเนิ่นนานนะฮะผมเอากระจกออกก่อนเลยข้างในมีเอ่อเจ้าบ้านรอรับด้วยโอ้ตกใจ ออกมาอย่างนี้ก็ฟาดดีออกมาเรียงตัวก็ฟาดก็ฟาดไม่เอาแบบโดดเข้าไปแล้วรออยู่ข้างๆนะตรงมุมอับ ไม่เอานะโกรธนะโอเคไม่มีปลอดภัยเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเติมน้ำ ดื่มน้ำด้วย โอเค ผมจะเปิดตู้ แล้วเราออกมาต่อยกัน มา มานี่อะไปไหนอะอะไรเนี่ยกวนตีนปะเนี่ยซอมบี้ ทืบ ไม่ต้องลุกโว้วโว้วโว้ว ข้างในนี้น่าจะยัง ไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เรายัง let your guard down ไม่ได้ฮะ Don't let your guard down เข้าใจไหม ผมจะไปดูตรง storage นะฮะ นี่ตรงนี้ มันมักจะโอ้ มันมักจะมีซอมบี้ใช่ถูกต้อง มันมักจะมีซอมบี้ นักดับเพลิงเหรอ เราก็นักดับเพลิงเหมือนกัน เห็นกางเกงเราไหมเนี่ย เราก็มี costume นะ เสื้อเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ผมใส่ดีไหม มันบวก def ค่อนข้างเยอะเลย ผมใส่เลยแล้วกัน มา เราเป็นนักดับเพลิงแล้วฮะ จังหวะนี้ขาดแค่หมวกก็ครบเซตแล้ว นี่ผมจะมา loot ห้องนี้ฮะ มันมีโอ้ย มันมีพวกยา ผมเก็บทั้งหมดเลย ถูกต้องใช่ loot เฮ้ย ผมเจอแมส ผมใส่แมสดีกว่า โอเค ใส่แมสแล้วเรียบร้อย ถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะมีซอมบี้นะฮะ แต่โควิดก็ยังน่ากลัวอยู่ดีเฮ้ย ยาแก้ปวดเก็บเลย โอเค เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน แล้วก็ทำทีละอย่างนะฮะ ผมจะอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าแล้วกัน ในบางกรณีนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นแผลเนี่ย แล้วตัวเราเลอะเลือดด้วยเนี่ย มันมีโอกาสติดเชื้อทางเลือดได้นะฮะ เพราะงั้นเราต้อง ล้างตัวแล้วก็คอยอาบน้ำซักผ้าบ่อยๆ เร่งเวลาเลยแล้วกัน บาย เสื้อผ้านะฮะ ซักผ้าต่อเลย โว้วโว้วมีซอมบี้เข้าหลัง อะไรเนี่ย คนกำลังซักผ้า ชิลฮะ ประตูเหล็กน่าจะยังทน damage ซอมบี้ได้อีกสักพักเลย ปล่อยเขาแอบมองเราอาบน้ำซักผ้าไป ไอ้ซอมบี้คนนี้วิตถารจริง คนมาซักผ้ามาแอบมองอะไรเนี่ย วันนี้สภาพอากาศค่อนข้าง เลวร้ายมากเลยฮะ เมื่อเช้าหมอกลงหิมะตกแล้วก็ตอนนี้ฝนตกแล้ว ผมน่าจะออกไปบู๊กลางฝนแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าตัวมันจะเปียก แล้วถ้าตัวมันเปียกเหมือนมันจะวิ่งช้า แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไข้ด้วยนะฮะ เหมือนเรื่องจริงเลยเกมนี้ค่อนข้างสมจริงมาก แล้วเมื่อไหร่ผมจะซักผ้าเสร็จวะเนี่ย มันอีกกี่ชิ้นอะเสื้อผ้าเยอะจัด โหนานมากเลยฮะ ตอนนี้มันซักอะไรอยู่อะ ซักเสื้อคลุมหนังอยู่โอเค น่าจะอันสุดท้ายแล้ว เปื้อนเลือดสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เออ มา คนอาบน้ำซักผ้ามาแอบมองอะไรอะฮะ ไม่มีสัมมาคารวะเลยนะหืมหืมมาแอบมองอะไรอะโอ้ห้องนี้เป็นห้องซักผ้าอย่างแท้จริงเลยฮะ แว่นตานิรภัย เฮ้ยใส่เลย ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งแมสใส่ทั้งแว่น ไป ตู้เหลืองนี่คือสิ่งที่ผมจะหานะฮะ ผมจะเปิดตู้ มีแว่นตาทรงนักบินเอาว่ะ แต่แว่นตาทรงนักบินดีกว่า รองเท้าทหารเรามีแล้วนะฮะ กระเป๋าเอกสารในนี้ไม่มีอะไร เสื้อยืดดับเพลิงสีน้ำเงินกล่องใส่อาหารก็ไม่มีอะไรไม่น่าสนใจ นี่ไงหมวกเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เออจริงแล้วก็เป็นนักดับเพลิงเต็มตัวแล้วนะฮะ ใส่แมสใส่แว่นดำด้วยอะไรวะเนี่ยโคตรเท่ ไอหมอนี่มันทุบชิลเลยฮะ มันมองไม่เห็นผม ถ้างั้นผมจะเดินไปผลักให้ล้มแล้วก็ทืบดีกว่า จะได้ไม่เสีย durability ของอาวุธนะฮะ อาวุธจะได้ไม่พังเร็ว มาเอามามาผลักมาผลักกันหน่อย ทืบมาผมจะดูที่ชั้นนี้ต่อ เอ่อ จอบค้อนเลื่อยประแจ เรามีหมดแล้วนะ equipment พวกนี้ มาดูชั้นนี้กันต่อ เฮ้ย ถังน้ำมันสองอัน สุดยอดเก็บไปเลย เอาไว้เก็บน้ำมัน แล้วก็แว่นตากาวประสานไม้ตะปูน็อต ผมจะเก็บพวก material ไปแล้วกันนะฮะ เช่นไม้กระดานนี่ด้วย หายากเหลือเกิน แม่งเอ๋ย เราเหลือห้องตรงนี้ที่ยังไม่ได้เข้า น่าจะมีชั้นวางของให้ฟาร์ม กางเกง เสื้อ นี่เป็นพวก เฮ้ย ขวาน นี่แหละ นี่แหละดี เก็บมา อันนี้เป็นเลื่อย ค้อน ชั้นนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ ชะแลงใดๆเรามีหมดแล้วที่บ้าน เอ้ยแต่ผมจะเก็บชะแลงไปเผื่อดีกว่า เก็บไว้อย่างนั้นมันเป็นอาวุธฉุกเฉินได้นะฮะ ถุงเท้า เครื่องสูบลม เลื่อย ค้อน ไม่มีอะไรเลย โอ้ my โห ตัวผมหนักโคตรตอนนี้ ตัวหนักโคตร ผมทิ้งเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน ทิ้งเสื้อผ้าไปก่อน อะไรที่อยู่ในตัวที่ไม่ได้ใช้ ขวานตัดไม้ เอาเก็บใส่กระเป๋าได้ไหมโห กระเป๋าก็เต็มอีก ไก่ ไก่ ไก่ไหม้กินเลยแล้วกัน โมเดลเป็นน่องไก่โคตรน่ารักเลย กินไก่ไหม้เสร็จรู้สึกเบื่อเลยฮะ โห ไม่อร่อยขนาดนั้นเลย เอ่อ แว่นนิรภัยทิ้ง สรุปก็คือที่นี่มีของดีอย่างเดียวคือขวานนะฮะ เราได้ขวานมาซึ่งก็โอเค เราเอาไว้เป็นอาวุธได้แล้วก็เอาไว้ตัดไม้ได้ เดี๋ยวผมขึ้นชั้นสองดีกว่า ชั้นสองไม่รู้จะมีอะไร แต่คิดว่าซอมบี้น่าจะน้อยแล้ว เพราะว่าเราเคลียร์ไปด้านล่างหมดแล้วนะฮะ แต่เราก็ประมาทไม่ได้ โอเค อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้ล่ะ ห้องน้ำเช่นกัน เปิดทิ้งไว้เลยนะฮะ ห้องไหนเข้าแล้วเปิดทิ้งไว้ อันนี้ล่ะ นี่ห้องนอน ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องอะไร ห้องครัวเหรอ อ่า ถ้าห้องครัวแล้วก็ของกิน มาร์ชเมลโล่ กินเลยฮะ ย่อยย่อยย่อย สดดิบหนูตาย ไม่เก็บไปแล้วกัน เอาเป็นช็อกโกแลตดีกว่า นี่ไงความทุกข์ใจมันลดนะฮะ กินของหวาน แล้วก็มีมักกะโรนีอบชีส ธัญพืชอบกรอบ เก็บไปเลย มีขนมปังด้วย เก็บไป คาร์โบไฮเดรตอย่างดี ในตู้เย็นมีของสดเพียบเลยฮะ เก็บได้ไหมเนี่ย น้ำหนักพอปะ เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกัน โอเค กระเป๋าเต็มแล้วฮะ อุ้ย ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น โอ้โห มีโต๊ะสนุกด้วย มีโต๊ะสนุกตรงนี้ มีห้องนั่งเล่นนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเสาที่เอาไว้ให้นักดับเพลิงที่พักผ่อนอยู่ที่ชั้นสองนะฮะ โรยตัวลงไป เคยเห็นในหนัง โคตรเท่ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ รีบ loot รีบออกนะฮะ อยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวไอ้ซอมบี้กองใหญ่นั้นมันกลับมา นี่เป็นห้องนอน โอเค ไม่มีอะไร ข้างบนเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อาจจะมีเสื้อผ้าที่ดี อย่างน้อยก็ดีกว่านี้ มีไหม เสื้อยีน เสื้อยีนใส่เลย เสื้อลายสก๊อตเข็มขัดซีดี ไม่เอา กระเป๋าเสื้อผ้า เสื้อยืดดับเพลิงสีขาว ไม่เอา มีหมดแล้ว มีหมดแล้ว เฮ้ย Dance Magazine Dance Magazine เก็บมา เป็นหนังสือที่เอาไว้เรียนรู้ท่าเต้นใหม่นะฮะ อันนี้ใครล่ะจะอดใจไหว กินน้ำก่อนละกันหนึ่งที ข้างล่างน่าจะยังมีซอมบี้แบบรัวๆเลยฮะ ทุบกันแบบปุ้งปังปุ้งปัง เดี๋ยวผมลงไปเคลียร์รอบท้ายแล้วผมจะออกไปจากที่นี่แล้วกัน ข้างบนน่าจะหมดแล้ว เราดูหมดแล้วนะฮะ building ตรงนี้ area ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลง โอเค ไม่ต้องลงแล้วฮะ เขาขึ้นมาหาแล้ว มาเจ๊สวัสดีครับ ผลักให้ล้ม ผลักให้ล้ม โห ไม่ล้มสักทีอะ ไอหมอนี่มันขาแข็ง ไอหมอนี่มันเล่นเป็น อ้าว
อ้าว อยู่ๆก็ซึมเฉย เฮ้ยเพื่อนเป็นไรโอเคปะเนี่ย เฮ้ยเรามาสู้กันต่อดิโอเคมา กระทืบข้างล่างน่าจะยังมี ผมได้ยินเสียงแบบไม่หยุดหย่อน ข้างล่างน่าจะยังมี แต่เดี๋ยวผมเข้าห้องนี้ก่อน นี่คือห้อง เออเหมือนเป็นห้องสัมมนานะฮะ ไม่น่ามีของอะไรให้เก็บ แล้วตรงนี้ล่ะ ห้องนี้ เอ้ย ห้องเก็บของ แจเลื่อน เทปกาว เศษผ้าสกปรก ผมอยากเก็บตะปู แต่ผมรู้สึกว่าตะปูที่เรามีนี่น่าจะเก็บมาค่อนข้างเยอะแล้ว น่าจะพอใช้งานไปได้อีกสักพักใหญ่ๆนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องออกกำลังกาย ว้าว มีซอมบี้ด้วย มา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 ผลักให้ล้ม ผลักให้ล้ม ผลักให้ล้ม กระทืบ โอเค โว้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 ซอมบี้เข้ามา ซอมบี้เข้ามา ไปดีกว่า ไปดีกว่า ตัวหนักมากตอนนี้ ตัวหนักแล้ววิ่งช้า ไปดีกว่า เปิดตู้ เอาของใส่รถก่อนเลย อะไรหนักๆ ตะปู ตะปูในกล่อง ไม้กระดาน เอ่อ ชะแลง ขวาน ถังน้ำมัน เยียเร็วเร็วเร็วรีบรีบรูทของ รีบรีบโยนของ ย้ายของ ฝนตกตัวเปียก เดี๋ยวเป็นหวัด แม้ว่าจะใส่หมวกก็ตาม ล้อผมมันหายไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่นะ ผมจะขับกลับยังไงวะเนี่ย มันขับได้ปะ <laughs> มันขับ <laughs> มันขับได้ยังไงวะ <laughs> ล้อหน้าหาย ขับเคลื่อนสองล้อหลังแล้วก็เลี้ยวด้วยล้อเดียวอย่างนี้เหรอ โห อัจฉริยะจัง มาเดี๋ยวผมเอารถคันนี้นะฮะ ขับชนซอมบี้แถวนี้ให้หมดเลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะต้องเคลียร์ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะเช็ครถตู้คันใหญ่นี่นะฮะ ถ้ายังมีซอมบี้อยู่ผมน่าจะเช็คไม่สะดวก ผมเอารถปาดเขาเลยแล้วกัน ไป ปาดเครป ผมว่าล้อผมนี่มันน่าจะแตกไปจังหวะที่รถมันพลิกแน่เลย เมื่อกี้ แล้วแบบมันทำ damage กับชิ้นส่วนของรถอะฮะ มามาเหลือน้อยแล้ว เราลงมาฟาดกันทีละคน เฮ้หมด ทีนี้ทีนี้ผมจะมาเช็คคันนี้อย่างเร็ว เฮ้ย นี่ไงมีกุญแจ โอ้ my god drop อยู่หลังรถเลย เข้ารถได้ไหม มีน้ำมันหรือไม่ เสียบกุญแจลงในช่อง โอ้โห สวรรค์มาโปรด มีน้ำมันด้วย รออะไรล่ะครับ ย้ายของเลย รถกระบะคันนั้นก็ลาก่อนนะ เอ้ย แต่เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ แต่สตาร์ทไม่ติด เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย มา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  ขับคันนี้มาจอดนะฮะ หันตูดรถเข้าหากัน เราจะย้ายของจากท้ายรถคันนี้เข้าท้ายรถคันนี้ เอาว่ะ แต่ขอเช็คสภาพรถก่อน ไม่รู้ว่ามันสภาพไม่ดีหรือว่าอะไร เมื่อกี้สตาร์ทหลายรอบกว่าจะติด โอ้โห สภาพแบบนางฟ้าโคตร แล้วทำไมเมื่อกี้ถึง jump scare ผมด้วยการสตาร์ทไม่ติดวะ แม่งเอ้ยเอ้ยในนั้นยังมีซอมบี้ฮะ ไปเคลียร์ก่อน ไปเคลียร์ก่อน เราน่าจะต้องย้ายของอีกสักพักเลย เคลียร์ก่อน มา เดี๋ยวผมย้ายของ เราเอาตูดรถมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะมี access ในการดูของจากทั้งสองท้ายรถ เพราะงั้นเนี่ยผมจะย้ายของจากรถกระบะ เดี๋ยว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 อะไรอะเพื่อนย้ายของอยู่ โห อาชีพเดียวกันไม่น่ามาแกล้งกันอย่างนี้เลย หมดยังเนี่ย ยังไม่หมดแฮะ ไอหมอนั่นมันยืนอยู่ข้างในฮะ ผมจะย่องไปแล้วกัน เคเค เขาลืมเห็นไปแล้ว เขาลืมเห็น หันหลังให้อย่างนี้ก็ผลักให้ล้ม แล้วก็ทืบดิ ล้มดิ เออ ขามันแข็ง ไอหมอนี่มันเล่นเป็น สูบบุหรี่กลางสายฝนด้วยนะฮะหล่อเท่เหลือก็ไม่เจ็บไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบุหรี่ไม่หมดบุหรี่ไม่หมดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทิ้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 งโอเคมาหวดกันหน่อยเสื้อดำเท่ดีว่ะแบบว่ากางเกงนักดับเพลิงก็เสื้อยืดสีดำนะฮะโคตรเท่แขนยาวซะด้วยนึกว่าสตีฟจ็อบส์เมื่อไหร่ผมจะได้ย้ายของแล้วเนี่ยเคลียร์แล้วแหละมั้งนะขอร้องล่ะห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยบ้าเอ้ยมามามาย้ายของจากรถกระบะคันดำไปใส่ท้ายรถตู้คันเขียวเร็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 ว โอเคเรียบร้อย ลาก่อนรถกระบะสีดำที่ล้อหน้าพังเราจะเอาคันนี้กลับบ้านโอ้โห วันนี้โคตรดีครับผมโคตรคุ้มแต่ก่อนจะกลับไปขออีกนิดหน่าเรื่องการฟาร์มนี่มันยอมกันไม่ได้คันนี้มีอะไรไหมท้ายรถล็อกด้วยฮะเข้าหน้ารถหน้ารถไม่ล็อกโอ้โหปลดท้ายรถก่อนเลยซองเก็บของด้านหน้าไม่มีอะไรฮะมารีบปลดท้ายรถลงมาดูด้านหลังอืมไม่มีของที่น่าสนใจโอเคอย่างน้อยก็ถือว่าได้ loot ห้าโมงครึ่งแล้วผมว่าผมน่าจะยังไม่กลับนะผมเคลียร์สถานีดับเพลิงแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแวะสถานีตำรวจต่อแล้วกันมัน confirm แน่ๆฮะว่าที่เนี่ยมีปืนแล้วก็ a lot of zombie เออวนรถวนรถไอ้รถตู้นี่มันหนืด มันอ้วน ไอ้เจ้าอ้วนเราเอารถมาปาดดีปะมันฝนตกด้วยฮะหลักๆคือมันฝนตกแล้วผมไม่อยากลงไปเล่นโอเคโอเคผมปาดแล้วกันกองนี้ ปาดไป ลดจำนวนไหนๆเราก็มีรถโอเคผมดับเครื่องแล้วผมลงเลยเข้าร่มเข้าร่มเข้าร่มไม่อยากโดนฝนโอ้โหข้างในนี้เพียบเลยว่ะ ออกมาแล้วด้วย มาดิวะมาดิวะโว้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 มาดิวะมาดิวะ ไม่เท่าไหร่ปะ ไม่เท่าไหร่ปะซอมบี้ skill up ด้วยฮะ skill ดาบ up ผมจะตีแรงขึ้นเฮ้ยอย่าดันมาตรงฝนตกดิไม่อยากโดนฝนไม่อยากโดนฝนเลยมันมันเออโอเคหลังเข้าหลังเข้า space ตรงนี้โล่งฮะเดี๋ยวเราจะเดินถอยหลังเล่นต้องยอมโดนฝนเฮ้ยมีเพื่อนร่วมอาชีพด้วยฮะมาเดี๋ยววะเพื่อนร่วมอาชีพลงไปนอน มีคาวบอยด้วยอะไรเนี่ย ฟาดผลักให้ล้มผลักให้ล้มฟาด กระทืบกระทืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเนี่ยบางจังหวะผมกระทืบไม่โดนอ่ะแล้วเขาจะตีได้ฮะเขาจะกัดเท้าเราได้อ่ะโคตรน่ากลัวเลยแบบไม่อยากเล่นด้วยเลยไอ้ซอมบี้คลานเนี่ย กระทืบกระทืบโอเค แต่อันนี้ตายชัวร์ฮะนี่ตายชัวร์ดูของอย่างเร็วไม่มีอะไรน่าสนใจเฮ้ย เข้า building กันดีกว่าวันนี้เราตีกันแบบเดือดๆเลยฮะมาเจ๊เดี๋ยวเปิดให้เปิด กระทืบมีกุญแจบ้านด้วยฮะเก็บใส่พวงกุญแจก่อนข้างหลังข้างหลังเข้าสามตัวห้าตัว มามามา ไปขังเขาไว้ข้างใน ขังเขาไว้ข้างใน โอเค โอเค เฮ้ย เมื่อไหร่ผมจะได้เข้าไปเอาปืนวะเนี่ยหืม หืม หืม มาดิวะ มาดิวะ เอ๋ ไอ้หมอนี่ผมแดงด้วยโคตรเท่เลย อยากย้อมผมเป็นสีแดงแบบไอ้หมอนี่บ้าง เฮ้ย เดรสม่วงสวยมากฮะ เดรสม่วงสวยมาก โอ้ อันนี้แฟชั่น มามาตัวนี้ผมจะไม่ฟันเขานะ ผมจะกระทืบเขาแล้วกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้อาวุธมีคมตีซอมบี้นะฮะ บางทีเสื้อผ้าซอมบี้มันจะขาด ผมอยากได้เดรสม่วงอันนี้ สวยโคตร สวยจริง กระทืบ แปะไว้ก่อนนะเจ๊ เดี๋ยวมาเอา ขอเถอะนะ กระโปรงสวยโคตร ชุดเดรสยาวเปื้อนเลือดเก็บมาเลยฮะ แฟชั่นของจริง ฮ่ายในที่สุดก็ได้เข้าสถานีตำรวจเอ้ยตัวผมหิวอีกแล้ว มีอะไรกินบ้าง เปิดซีเรียลเลยแล้วกัน กล่องซีเรียล แล้วก็กินเลยฮะ โว้โว้โว้ ใจเย็นเพื่อนกินซีเรียลอยู่ มา ตีแล้วผลัก ตีแล้วผลัก แล้วก็กระทืบ เฮ้ย เนี่ยห้องนี้มันคือห้องเก็บอาวุธฮะ ห้องที่มันเป็นประตูแบบเนี้ย ซึ่งผมเปิดได้ด้วยว่ะ เอาว่ะ เพราะเมื่อกี้ผมเก็บกุญแจมาในพวงแน่เลย โอ้โห โอ้โห ของจริง ใส่เลย ส่วนปืนลูกซองมาใส่ตัวเลยฮะ เอาว่า reload เลย ส่วนปืนลูกซองในกล่องด้วย เก็บมาเลยฮะ bullet shell ด้วย ลดเวลาบรรจุกระสุน นี่ มีกระสุนพาดอยู่นะฮะ นึกว่าสายสะพายนางงามอะไรวะเนี่ย หลักๆผมจะโฟกัสกับการเก็บปืนลูกซองแล้วกันนะฮะ กระสุนปืนลูกซองใดๆผมจะเก็บไปก่อน ผมจะยังไม่เอาทั้งหมดไปนะครับผม เพราะว่ามันหนักมากนะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราไม่มีกระเป๋าหรือว่าไม่มีของที่จะแบกไปได้ แต่หลักๆคือเราไม่มีเวลานะฮะ ไม่มีเวลามาช้อปปิ้ง เราเอาไปเท่าที่เราใช้แล้วกัน ซึ่งก็คือปืนลูกซองนะครับ เราได้ลูกซองมาหนึ่งกระบอก ก็กระสุนสองกล่อง กล่องหนึ่งเหมือนมันจะมีกระสุนอยู่ ยี่สิบห้า นัด ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้เรามี ห้าสิบ นัด วงเล็บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ไป เราจะกลับกันเลย โห ได้ปืนแล้วฮะ แต่ต้องเตือนตัวเองไว้ดีๆเลยว่า อย่าเอาปืนไปยิงมั่วซั่วแบบตอนที่สามนะฮะ เราต้องใช้อาวุธแบบระยะประชิดเป็นหลัก แต่ตอนนี้ตัวผมหนักโคตร แป๊บนึง ตัวหนักโคตร ผมจะเอาของในตัวนะฮะ ใส่กระเป๋าไปเลย โอเค โอนถ่าย ตัวหนักมาก ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง ผมไม่ชอบใจ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มอ่อนล้าแล้วฮะ สองทุ่มครึ่ง น่าจะเป็นเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะ หมายถึงมันน่าจะยังมีอีกหลายห้องเลยที่ผมยังไม่ได้เข้า แต่ว่าผมเข้าไปเอาของที่ผมต้องการมาแล้ว นั่นก็คือปืนลูกซอง โอ้โห วันนี้เราคุ้มมาก เราได้ทั้งปืนได้ทั้งขวานนะฮะ วันนี้เราคุ้มจริง ไปเลยไปเลย เอาของใส่ท้ายรถ ขวานตัดไม้ แล้วก็ Dance Magazine Dance Card ใส่ท้ายรถไปก่อนนะ ประมาณนี้ ไปเลยฮะ ขับรถกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ ไอ้ซอมบี้กองใหญ่เบ้มเมื่อกี้ที่ผมลากไปไว้นี่ก็น่าจะยังอยู่แถวนี้แหละฮะเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยน่าจะเยอะเลยผมจะไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วกันเราลากเขาไปทิ้งก็ทิ้งไว้เลยยาวๆลาก่อนไม่ต้องเจอกันอีก อาร์ ดี โอ โอ้ตรงนี้ก็เยอะนะเนี่ยตรงนี้ใกล้บ้านด้วยไม่ยุ่งไม่ยุ่งไปดีกว่าอีกนิดเดียวฮะจะถึงปั๊มบ้านเราแล้วนี่นี่ผมจำได้หน้าปั๊มมันจะมีไอ้รถดำกับรถแดงชนกันอยู่นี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 ่ เลี้ยวเข้ามาทางนี้เป็นทางลัดถึงแล้วปั๊ม Home Sweet Home เราออกไปด้วยรถกระบะนะฮะแต่กลับมาด้วยรถตู้เฉยเลยเข้าซองสวยๆเลยฮะจังหวะนี้ดับเครื่องแล้วก็เอากุญแจมาใส่พวงไว้โอเค เข้าบ้านกันดีกว่าเออไม่ใช่เข้าทางนี้ <laughs> ยังไม่ชินยังไม่ชินมันต้องปีนขึ้นนี่หว่า Home Sweet Home เอ้ยผมลืมเอาเบคอนไปอ่ะเนี่ยผมกินเลยแล้วกันเบคอนเย่ วันนี้เรามีความคืบหน้านะฮะ ในตอนที่แล้วเราไม่มีซีนแอคชั่นตอนนี้มีแต่ซีนแอคชั่นไม่มีซีนอื่นเลยเราได้ปืนมานะครับแล้วก็เราได้ขวานสีแดงมานะฮะที่ซึ่งอยู่ท้ายรถแฮะ นะฮะ ไม่ได้หยิบขึ้นมาเป็นขวานดับเพลิงนะฮะเอาไว้ตัดไม้ได้แล้วก็ทำ damage ได้ดีเช่นกันบอกเลยว่าชีวิตต่อไปนี้หลังจากนี้นะฮะน่าจะสบายขึ้นไม่มากก็น้อยเราเชี่ยวชาญการใช้อาวุธระยะประชิดรวมถึงเรามีอาวุธระยะไกลที่มีประสิทธิภาพแทบจะมากที่สุดในเกมซึ่งก็คือปืนลูกซองนะฮะเคลียร์ wave ซอมบี้ได้แบบยิงหนึ่งล้มสี่ โคตรสุดอ่าแต่ก่อนที่จะนอนนะฮะเดี๋ยวผมลงมาเคลียร์ซอมบี้รอบๆก่อนมันมีบางจังหวะที่แบบซอมบี้มันเดินตามเสียงรถมานะฮะเพราะงั้นเราต้องเก็บตกให้เรียบร้อยมามาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะ เออโอเคเคลียร์นะฮะปีนขึ้นบ้านนอนดีกว่าโคตรสุดเลยว่ะวันนี้ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะสนุกกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะฮะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับทุกท่านขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม